สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมนะครับชื่อนาย Changpan Sowong นะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อเพลงนะครับผม ตอนนี้อายุ สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็เป็นคนจังหวัดนครพนมครับผม ก็เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ สาขาไบลิงกัวนะครับผม ซึ่งถามว่าจบไปอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ ก็อย่างแรกที่อยากทำนะครับ ก็คือเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองว่าผมเพราะรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างที่จะเป็นนายตัวเองครับผมอยากอนาคตอยากเป็นนายตัวเองครับ นี่คือเหตุผลครับผม แล้วก็แบบสามสิ่งที่อยากมีให้ได้ก็อยากมีเงินสักร้อยล้านพันล้านอัพอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นความฝันนะครับ อย่างที่สองคืออยากไปเที่ยวรอบโลกให้ได้ครับผม อย่างที่สามก็คือมีเอ่อการงานที่มั่นคงนะครับ แบบว่าเลี้ยงข้าวพ่อแม่ได้อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเลี้ยงได้อะไรเงี้ยครับ อยากเป็นผู้นำครอบครัวครับอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็วางแผนชีวิตไว้ครับว่าอยากเป็นแบบสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเรียนจบก็อยากเปิดธุรกิจของตัวเองครับผม ก็นาย Changpan Sowong ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ จังหวัด คณะเศรษฐศาสตร์